จ้า สวัสดีจ้ากะวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ดนะจ๊ะ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม วันนี้ก็เอาฮานอยมาฝากเนาะจ้ะ ก็จะมาช้านิดนึงนะจ๊ะ มาช้านิดนึงแต่ ก็พอมีเวลาทันนะจ๊ะ ซื้อได้นะจ๊ะ ไม่พูดเยอะเนาะจ๊ะ เดี๋ยวจะไปซื้อไม่ทันนะจ๊ะ เลขวิ่งเนาะจ๊ะสำหรับคนที่ชอบเลขวิ่งนะจ๊ะ วันนี้วิ่ง หนึ่งกับสามเด้อจ้ะหนึ่งกับสาม หนึ่งกับสามฟันที่สามจ้ะ ฟันที่สามจ้ะ เน้นเน้นนะจ๊ะเน้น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 มี สี่สาม สี่เจ็ด สามสี่เจ็ด แล้วก็สามศูนย์นะจ๊ะ เน้นเน้นด้วยจ้ะ สี่สาม สี่เจ็ด สามสี่เจ็ด แล้วก็สามศูนย์นะจ๊ะ แล้วก็เลขจากธูปเนาะจ๊ะเลขจากธูปที่เมื่อเช้านี้ก็ได้ทำการ เส้นนะจ๊ะเส้นเจ้าที่เจ้าทางนะจ๊ะเลขจากธูปก็ ตรงกันนะจ๊ะตรงกันตรงกันกับเลขฟันฟันที่สามวันนี้นะจ๊ะเลขจากธูปก็ได้เลขสองได้สองหนึ่งสามนะจ๊ะเลขธูปนะจ๊ะแล้วก็ตรงกับความฝันแอดนะจ๊ะเมื่อคืนแอดฝันฝันเกี่ยวกับ ทะเบียนรถพี่ชายเนาะจ๊ะทะเบียนรถพี่ชาย ว่ารถพี่ชายหายทะเบียนรถมอไซค์เขามันตรงมันสามสองเนาะจ๊ะ ทะเบียนรถสามสองก็ตรงกันกับเลขธูปเนาะจ๊ะ แต่สามสองนี่เป็นทะเบียนรถคำว่ารถนี่อาจจะลดหนึ่งแต้มเนาะจ๊ะลดหนึ่งแต้มก็อาจจะเป็นสามหนึ่งก็ได้เนาะจ๊ะก็ตรงกับเลขวิ่งวิ่งมีหนึ่งกับสามเนาะจ๊ะ ก็ลองไปเสี่ยงโชคกันดูเนาะจ๊ะ นี่เนาะจ๊ะ มันเป็นเลขที่จดมาแล้วนะจ๊ะ ก็แคปไว้ไปซื้อนะจ๊ะ รักตัวไหนชอบตัวไหนก็ ลองเอาไปซื้อกันนะจ๊ะเผื่อมีโชคมีลาภด้วยกันเนาะจ๊ะ จ้ะ วิ่งหนึ่งกับสามเดี๋ยวจะวิ่งหนึ่งกับสามสำหรับคนที่ชอบเลขวิ่งฟันที่สาม เน้นๆนะจ๊ะเน้นสี่สามสี่เจ็ด สามสี่เจ็ดแล้วก็สามศูนย์นะจ๊ะ เลขจากธูปเลขจากธูปก็สองหนึ่งสามนะจ๊ะ เลขความฝันทะเบียนรถสามสองสามสองอาจจะลดมาเป็นสามหนึ่งเนาะจ๊ะ อ่า จากก็วันนี้ก็แนวทางฮานอยวันนี้เนาะจ้า ขอให้แฟนๆช่องที่ติดตามจ้ะขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะจ๊ะ ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะจ๊ะขอให้ทุกคนจงมีโชคมีลาภนะจ๊ะถูกหวยฮานอยในวันนี้ด้วยกันทุกๆคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า